วันนี้มาแนะนำเกษตรกรนะครับนบุตร แฟนตัวจริงของพรชัยนะครับ <laughs> มาใช้ผลิตภัณฑ์ วันนี้ได้ยินข่าวว่า ทุเรียน เป็นเชื้อรานะครับ ก็เลยเอาสินค้ามาให้ทดลองดูนะครับ ตัวนี้คือตัว Go Up นะครับ เป็นตัว อะมิโนทางด่วนเข้มข้น สูตรเข้มข้นเลยนะครับ แล้วก็บวกซิลิโคนพัด ตัวนี้จะกระตุ้นทุกส่วนของพืช แล้วก็ไม่พอนะครับ ยังมีกรดอะมิโนเป็นผงอีก มีทั้งผงทั้งน้ำนะครับในโออัพชุดนี้ อันนี้ก็คือมีความเข้มข้นมากกว่าท้องตลาด เพราะว่าตัวนี้บวกตัวจับใบตัวแผ่กระจายไปด้วยนะครับ อย่างเข้มข้นนะครับ
ต้องผสมกันไหม
ผสมกันครับนะบุตร
อันนี้หนึ่งซองต่อหนึ่งครั้งเหรอ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวการ์เดอร์ ตัวการ์เดอร์ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม ในการรักษาพวกเชื้อราอย่างไฟทอปธอร่าเพราะว่าทดลองในห้องแลบมาแล้ว ทดลองแปลงจริงมาแล้ว อย่างไฟทอปธอร่าอย่างเงี้ย ทดลองแปลงจริงก็คือ ขูดขูดแล้วก็ทา2 วันแห้งเลย ตัวนี้ก็เลยเอามาให้นบุตรทดลองดูนะ